ผลกรรมที่ต้องอยู่ในครรภ์ถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดวัน กุลบุตรศิวลีได้ทำบุญอื่นๆสนับสนุนต่อเนื่องตลอดชีวิต จากชาติที่กล่าวมา บุญกุศลส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ จนกระทั่งได้มาเกิดเป็นพระราชาครองกรุงพาราณสี ทรงมีพระราชประสงค์อยากได้เมืองขึ้น ทรงยกจตุรงคโยธาออกไปล้อมเมืองหนึ่งไว้แล้วส่งพระราชสารไปถึงเจ้าผู้ครองเมืองนั้น เป็นการตักเตือนว่าให้เลือกเอาระหว่างสงครามกับสันติภาพ โดยเน้นว่าหากต้องการสันติภาพ ก็ต้องยอมเป็นเมืองขึ้นเสียโดยดี มิเช่นนั้นจะต้องมีการทำสงคราม ทางฝ่ายเจ้าผู้ครองเมืองนั้นไม่ใส่ใจพระราชหฤทัยในพระราชสาร พระทรงเห็นว่าทุกวันนี้ บ้านเมืองของพระองค์ ก็ปกติสุขอยู่แล้ว ทรงบอกให้ชาวเมืองดำเนินชีวิตตามปกติ ไม่ต้องหวาดกลัว และไม่ต้องเตรียมตัวทำสงคราม เมื่อประตูเมืองประตูใหญ่ถูกล้อม พวกชาวบ้านก็พากันออกมาจากเมืองทางประตูน้อย ไปนำฟืนและน้ำมาต้ม เข้ามากระทำกิจการทั้งปวงโดยไม่ใยดีต่อกองทัพของพระเจ้าพาราณสี ฝ่ายพระเจ้าพาราณสี ตรัสสั่งเหล่าทหารให้รักษาประตูใหญ่ไว้เจ็ดปี เจ็ดเดือนนับเป็นเวลาที่นานมาก ทั้งนี้ ไม่ทรงมีพระประสงค์จะทำสงครามจริง ทรงหวังอยู่ว่าด้วยวิธีดังกล่าว จะทำให้เมืองนั้นเดือดร้อน ชาวเมืองจะฝืดเคือง วิธีนี้จะบีบบังคับเจ้าเมืองให้ยอมจำนนและพระองค์ก็จะได้เมืองนั้นมาเป็นเมืองขึ้น โดยไม่ต้องเสียชีวิตและเลือดเนื้อ เมื่อเวลาผ่านไปถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือน พระราชมารดาไม่ทรงทราบว่า พระโอรสของพระนางเสด็จไปไหน จึงตรัสถามเหล่าเสนาว่า พระโอรสของเราไปทำอะไรเสียที่ไหน เมื่อทรงทราบเรื่องว่า พระโอรสยกกองทัพไปล้อมเมืองนั้นไว้นานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือน แล้วยังไม่ยอมเลิกจึงตรัสว่า โอรสของเราโง่เขลานัก จึงมีพระราชสาวนีว่า ไปทูลโอรสของเราว่า ให้ปิดประตูน้อยเสียทั้งหมด เพื่อไม่ให้พวกชาวเมืองเข้าออกได้โดยเด็ดขาด พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสดับพระราชสารสาวนีของพระราชมารดา จึงทรงปฏิบัติตาม โดยให้พลทหารฝ่ายโยธาจัดการปิดประตูน้อยเสีย ห้ามคนในออกห้ามคนนอกเข้า เมื่อเป็นเช่นนี้ทำให้ชาวเมืองจะเข้าหรือจะออกนอกเมืองไม่ได้ ทำให้ประสบความเดือดร้อนอย่างหนัก อุตส่าห์ทนสู้อย่างอดทนต่อความเดือดร้อนอยู่ได้เจ็ดวัน เห็นว่าไม่ไหวแล้ว ชาวเมืองพร้อมใจกันปฏิบัติช่วยจับพระราชาของพวกตนฆ่าเสียในวันที่เจ็ดนั่นเอง และทูลถวายราชสมบัติทั้งหมดแด่พระเจ้าพาราณสี บาปกรรมนี้ ส่งผลให้ท่านตายไปในเกิดในนรกอเวจีอยู่นานแสนนาน นานจนพื้นแผ่นมหาปฐพีสูงขึ้นได้หนึ่งโยชน์ จึงพ้นจากนรกอเวจี มาเกิดเป็นโอรสของพระนางสุปวาสา ซึ่งก็คือพระมารดาในอดีตชาตินั่นเอง เศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ส่งผลให้ทั้งสองต้องรับทุกขเวทนา ร่วมกันเป็นเวลานานถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือนเจ็ดวัน ซึ่งเท่ากับระยะเวลาที่ล้อมเมืองในอดีตชาตินั้นพอดี แต่ด้วยอำนาจวาสนาบารมีที่ได้ทำบุญกุศลและปรารถนาจะเป็นผู้เลิศด้วยลาภ เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสองพระองค์ ทำให้ได้บรรลุอรหันตผล เมื่อบวชแล้วมีลาภมาก ช่วยให้พระที่ร่วมทางเดินไปด้วยกันไม่ลำบาก พระพุทธเจ้าจึงทรงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งเอตคะด้านมีลาภมาก แม้ว่าท่านเป็นผู้เลิศด้วยลาภแต่ไม่ติดลาภ เป็นที่เคารพบูชาของชาวพุทธอย่างมั่นคงและเนิ่นนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี พระศิวลีเป็นพระที่ชาวมอญให้ความเคารพนับถืออย่างมาก เพราะเชื่อถือกันว่า พระอรหันต์องค์นี้บันดาลโชคลาภให้ได้อย่างใจปรารถนา เมืองมอญสมัยโบราณจึงนิยมประดิษฐ์รูปพระศิวลีขึ้นเคารพบูชาแทบทุกบ้าน เช่นเดียวกับชาวพม่าให้ความเคารพนับถือแก่พระอุปคุต ว่าเป็นพระนำโชคลาภมาสู่ครอบครัว ชาวมอญถวายความเคารพนับถือพระศิวลีมาก ยกย่องเป็นพระอัจฉริยะ ปกติท่านชอบธุดงค์ชอบอยู่ตามป่า ชาวบ้านเห็นเข้าก็พากันดีใจ เข้าไปกราบไหว้ถวายสิ่งของ กิริยาท่าทางงามสง่าแล้วก็ยังมักน้อย สันโดษตามแบบฉบับพระธุดงค์สมัยพุทธกาล ชาวบ้านเข้าไปสนทนาปราศัย ต่างชื่นชมในวาทะอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยอยู่เรื่อย ใครได้ฟังธรรมก็เพลิดเพลินในภาษิต คราวที่ตามเสด็จไปกับพระพุทธเจ้าทรงเยี่ยมพระเรวัตพร้อมพระสงฆ์ห้าร้อยรูป หนทางที่เดินไปธุระกันดารมาก พระศิวลีก็ทำหน้าที่หาเลี้ยงชาวบ้านรู้ข่าวว่าพระศิวลีไปในระแวกนั้น ต่างก็พากันมาถวายพระศิวลีกันทั้งนั้น ไม่ไปถวายพระพุทธเจ้าและพระภิกษุรูปอื่น อัศจรรย์จนพระพุทธเจ้าตรัสยกย่องในตำแหน่งเอตคะ ด้านผู้มีลาภมาก คนที่ไม่รู้เรื่องราวหรือประวัติของท่าน ก็นึกว่าท่านเป็นหมอดู หมอยา หมอน้ำมนต์ หรือลงเลขอักขระยันต์แจกจ่ายเครื่องรางของขลังไม่ใช่ทั้งนั้น และท่านไม่ได้เป็นนักเทศนา นักปาฐกถา ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดไหน หรือเป็นพระครูอุปัชฌาย์มหาบาเรียนอะไร แต่ชาวบ้านพากันเรียกท่านว่าพระศิวลี ท่านชอบเดินธุดงค์ไปพบกับชาวบ้านอยู่เสมอ ท่านไม่มีอะไรมากนอกจากไม้เท้า กลดธุดงค์ ย่าม บาตร แล้วก็ลูกประคำ แต่งกายเครื่องแบบเดินธุดงค์ห่มผ้าเฉลียงบ่าพาดสังกติเหมาะสำหรับเดินทางไกล ชาวมอญจึงปั้นรูปท่านตามข้อมูลดังกล่าว ประดิษฐานไว้กราบไหว้บูชาบังเกิดลาภผล มีโชควาสนาทำมาค้าขึ้น ไปไหนมาไหนก็มีผู้นับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญให้ข้าวให้น้ำ แคล้วคลาดจากพยันตรายทางบกทางน้ำและทางอากาศ ชีวิตอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพราะพระศิวลีเถระ คุ้มครองรักษามาเยี่ยมเยียนเสมอ ดังนั้นชาวมอญจึงมีประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง เป็นการบูชาแด่พระสงฆ์อย่างหนึ่ง เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในวันพระสิบห้าค่ำเดือนสิบ ในวันทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งนั้น มีการทำบุญตักบาตรเช่นเดียวกับการทำบุญในเทศกาลสำคัญอื่นๆกล่าวคือ มีการทำบุญตักบาตรถวายอาหารคาวหวานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัดเหมือนกับการทำบุญในวันพระทั่วไป แต่ที่พิเศษคือมีการตักบาตรน้ำผึ้ง ซึ่งทางวัดจะเรียงบาตรหรือภาชนะอื่นไว้ต่างหากแยกออกจากบาตรข้าว ส่วนชาวบ้านที่มาตักบาตรน้ำผึ้ง จะเอาน้ำผึ้งที่บรรจุอยู่ในภาชนะ รินน้ำผึ้งลงไปในบาตร หรือภาชนะที่จัดเตรียมไว้เหมือนกับการตักบาตรข้าว การทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งนี้ ชาวมอญเชื่อว่ามีอานิสงส์แรงมาก เพราะน้ำผึ้งนี้พระสงฆ์ท่านจะเก็บไว้สำหรับเป็นยาในคราวจำเป็น ปกติน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมของยาโบราณที่สำคัญมาก พระสงฆ์ท่านไม่สามารถจัดหามาเองได้ ชาวบ้านมอญจึงได้สงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์สามเณร โดยเฉพาะเมื่อท่านอาพาธ จำเป็นต้องใช้น้ำผึ้งผสมยา ชาวบ้านจึงจัดทำหน้าที่จัดหาให้ท่าน ที่สำคัญ เรื่องอานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้งนี้ มีประวัติหรือตำนานที่เกี่ยวกับพระศิวลีดังที่กล่าวมาในบทอดีตชาติพระศิวลี ตอนกุลบุตรสวลีถวายน้ำผึ้งแด่พระพุทธเจ้าวิปัสสี ด้วยอานิสงส์การถวายทานด้วยน้ำผึ้งครั้งนั้น เมื่อสิ้นอายุไขของกุลบุตรศิวลีได้บังเกิดเป็นพระราชากุมาร ในพระมหาราชวงศ์สกยราช พระมารดาทรงพระนามว่าพระนางสุปวาสา เมื่อเจริญวัยได้ออกผนวดในสำนักของท่านพระสารีบุตรจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์และสมบูรณ์ด้วยปัจจัยลาภ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่า พระศิวลีเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องของผู้มีลาภ ชาวมอญเชื่อในอานิสงส์การให้ทานด้วยน้ำผึ้งดังที่กล่าวนี้ จึงมีประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งสืบเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ รูปปั้นพระศิวลีได้แพร่หลายมาถึงคนไทย ทำให้เกิดมีการหล่อด้วยโลหะขึ้นพร้อมๆกับมีการนำเอาคาถาพระศิวลีสี่ตัวมาบรรจุไว้ในที่ฐานพระ ซึ่งถือกันว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความร่ำความรวย คาถาพระศิวลีสี่ตัวนั้นได้แก่ นะ ชา ลี ติ